สวัสดีครับทุกคนปี สองพันยี่สิบหก ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และตอนนี้เราทุกคนก็รู้ความจริงข้อหนึ่งว่า พวกเรามักจะพูดว่า ไม่มีเวลา เสมอแต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างแต่มันคืออุปสรรคที่เราต้องข้ามให้ได้ วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปเข้าใจว่าถึงเราจะไม่มีเวลาแต่เราก็สามารถทำสิ่งที่เรารักได้ ถ้าเราเริ่มเปลี่ยนวิธีคิด อย่างแรกเลยเราต้องเปลี่ยนมุมมองของตัวเองก่อน ไม่มีเวลา มันไม่ใช่เหตุผล มันคือข้อจำกัดที่เราสามารถจัดการได้ ถ้าคุณพูดว่า ผมไม่มีเวลาเลยทำไม่ได้หรอก ลองคิดดูให้ดีคนที่เขาประสบความสำเร็จใน YouTube หรือทำสิ่งดีๆได้เขาก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนเราพวกเขาแค่ใช้เวลานั้นให้คุ้มค่ามากที่สุด คำถามคือ คุณพร้อมหรือยังที่จะลงมือทำจริงจัง ถ้าพร้อมแล้วมันไม่จำเป็นต้องเริ่มจากก้าวใหญ่ เริ่มจากก้าวเล็กๆก็พอเช่นแบ่งเวลาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีต่อวันแค่นั้นก็เพียงพอที่จะเริ่มสร้างคลิปหนึ่งคลิป วางแผนคอนเทนต์หรือแม้แต่ถ่ายวิดีโอให้กับช่อง Battle Beasts Thailand ของคุณ ต่อไปคือคุณต้องมีระบบหรือแผนเล็กๆจัดเวลาว่าสัปดาห์นี้จะทำอะไรอัปโหลดเมื่อไหร่อย่างน้อยก็ให้มีวินัยกับตัวเอง อัพคลิปอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหรือทำโพสต์โปรโมทสัปดาห์ละครั้ง ความสม่ำเสมอคืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดใน YouTube อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากคือการเริ่มต้นวิดีโอของคุณให้ดึงดูดทันที เพราะคนดูจะตัดสินใจใน แปด วินาทีแรกกว่าจะดูต่อหรือไม่เริ่มด้วยคำถามแรงบันดาลใจหรือภาพที่น่าสนใจ จับความสนใจคนให้ได้ทันที ต่อมาพูดคุยกับผู้ชมของคุณอย่าทำแค่พูดอย่างเดียวสื่อสารกับพวกเขาผ่านคอมเมนต์หรือคำถาม สร้างความสัมพันธ์นี่แหละคือสิ่งที่ทำให้คนกลับมาดูอีกเรื่อยๆ เมื่อคุณเริ่มมีวิดีโอหลายคลิปแล้ว อย่าลืมจัดวางไว้ในเพลย์ลิสต์อย่างเป็นระบบทำให้คนสามารถดูต่อเนื่องได้และ YouTube ก็จะให้คะแนนช่องของคุณดีขึ้นด้วย ในปี สองพันยี่สิบหก นี้มันยากขึ้นที่จะใช้ข้ออ้างว่า ไม่มีเวลา เพราะเทคโนโลยีที่เรามีในมือ มือถือ เอ ไอ แอปตัดต่อฟรี ตัวช่วยวางแผน มันพร้อมให้คุณลงมือทันทีเหลือแค่คุณเองจะกล้าพอหรือไม่ ลองนึกภาพดูถ้าคุณให้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีต่อวันภายใน หนึ่ง เดือนคุณจะมีวิดีโออย่างน้อย สี่ คลิปเลยนะฟังดูง่ายไหม มันไม่ง่ายแต่มันเป็นไปได้จริง อีกอย่างที่สำคัญมากคือความกลัวอย่ารอจนคุณพร้อมอย่ารอกล้องแพงหรือรอมีแฟนคลับเยอะเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณมีและพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จำไว้ว่าความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคมันเกิดจากความตั้งใจบวกการลงมือทำบวกความต่อเนื่อง ถ้าคุณเริ่มจากวันนี้แม้คนดูยังไม่มาก แต่มันคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุด สรุปเลยนะครับ เริ่มจากเวลาสั้นๆก็ได้ไม่ต้องรอว่างทั้งวัน วางแผนง่ายๆว่าจะทำอะไรในแต่ละสัปดาห์ เริ่มโพสต์วิดีโอแม้คุณภาพยังไม่สมบูรณ์แบบ สื่อสารกับผู้ชมทุกครั้ง ใช้ทุกเครื่องมือที่คุณมีในมือถือให้เป็นประโยชน์ และที่สำคัญ อย่ายอมแพ้กับความกลัว วันนี้คุณอาจยังไม่มีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คน แต่ถ้าคุณไม่เริ่มเลยคุณจะไม่มีวันไปถึง หนึ่งพัน คนแน่นอน ถ้าคุณเป็นเจ้าของช่อง Battle Beasts Thailand หรือกำลังคิดจะเริ่มช่องของตัวเอง วันนี้คือวันของคุณอย่ารอ เวลาว่าง แต่ให้สร้างเวลาขึ้นมาเอง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ว่าคุณจะเริ่มทำอะไรในวันนี้ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ